สวัสดีครับท่านผู้ชมก็อยู่ช่อง Pepper Channel วันนี้ก็มาเล่นเกมผีแม่ชีกัน วันนี้ก็ นะวันนี้เล่นหมดยากเนาะทุกคน ผมมีเรื่องดราม่ามาบอกดราม่าอะไร เหมือนพี่แชมป์เหรอ ใช่ครับ เหมือนพี่แชมป์เปียบ เลย แต่ไม่เกี่ยวกับเงินที่อยู่ในค่าของโทรศัพท์ แต่มันเกี่ยวข้องกับเพื่อนผม เพื่อนผมนะทุกคน ทุกคนสงสารผมบ้างเถอะ ผมนะค่อนข้างถูกแกล้งบ่อยมากแบบไม่มีใครมาแคร์ผมเลยอะ่ะ เฮ้ยเนาะ จะมาดราม่าอะไรของแกเออ เฮ้ยให้ แกทำถ้าไม่ดราม่าคนอื่นเขาก็ไม่รู้สิ นี่เล่นเกมอาจจะเงียบๆนิดนึงเนาะ ก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยเพราะว่าเป็นเวลากลางคืน ก็คือเวลาที่ต้องนอนเนาะทุกคน โอเคนะ วันนี้วันที่28นะทุกคน อือหือ ทุกคน ผมจะบอกว่าไอ้เพื่อนผมนะมันแกล้งตั้งแต่ตอนผมอายุประมาณตั้งแต่ป.1 ครับทุกคน เนาะ นะทุกคนก็แบบ ก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่าเพื่อนผมมันไม่ดีแค่ไหน โอเค เข้าเรื่องเกมต่อ ขาเร็วมากขาเร็วมาก ไม่เลี้ยวค่ะ โอ้ย เนี่ยผมก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย มีเพื่อนเหมือนผม เนาะ ไม่อยากให้เขาแกล้งอะ แต่ไม่ใช่กับแม่ชีนะ วิ่งไวมากวิ่งไวมาก ไปเอาสายฟิวเถอะ ไปเอาฟิวเถอะทุกคน โอเค เอาปืนไฟมาเล่น เหยียบอีก ดีดเข้าไป ก็แบบว่าทุกคนผมก็ดราม่าเนาะแบบ ก็ไม่ผมก็เป็นบทเรียนทุกคนนะว่า จะมีเพื่อนเช่น เดียวกับผมนะไม่งั้นเนี่ยมันจะฉิบหายไปวอดกันหมด เพราะเพื่อนผมนี่ไม่ใช่แกล้งธรรมดาเว้ย แกล้งงัดสารพัดวิธีที่มันอาจจะคิดว่าธรรมดาแต่ก็ไม่ธรรมดาครับเลย เพราะการแกล้งที่เขาแกล้งเนี่ยมันรุนแรงกว่าคนแกล้งแบบแกล้งปกติ คนปกติหลายเท่า โอ้ย คุณว่าอย่าหาคบเพื่อนที่ลักษณะนี้ ขาดแล้วผมก็จะ ขู่ ผมก็ขู่เข็นมันว่าถ้ามัน ให้ผมอีกผมจะฟ้องถึงขั้นตำรวจ เนาะก็แบบ อย่าให้ทุกคนรู้แล้วกัน ทุกคนเนาะ เข้าเรื่องต่อ แกโดนเธออีเวน แกโดนเธอ แกโดนเถอะ ฉันว่า จะดีกว่าจะมา เฮ้ย ยืนพ้องสิ ยืนพ้อง เธอถามว่าชิบ หืม เฮ้ย ไม่เนียน ไม่เนียนนักใช่ไหม นักเหรอ คิดว่าไม่เนียนนัก หรือไง เฮ้ย เอาจริงดิ งั้นผมก็เลยแบบอยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า อย่าคบเพื่อนที่ผมเป็นเด็ดขาด เพื่อนที่ผมอะชอบแกล้งบ่อยแบบแกล้งสุดแรงๆอ่ะ โดยเฉพาะเด็กออทิสติกนี่ยิ่งเข้าไปใหญ่ แต่เด็กที่อ่อนแอเนาะ ผมนี่ยิ่งบวกกับความอ่อนแอนี่ยิ่งไปใหญ่เลย เนาะ บวกกับความขาดที่ กลัวอีกต่างหากเนาะ ก็เลยเตือนทุกคนก็มาช่วยกันเตือนหน่อยว่า อย่าให้เขาแกล้งได้ ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ก็พยายามเลี่ยง นะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไฟลามเผาเลย ครับ พยายามอยู่เงียบๆแล้วเนี่ย พยายามเงียบๆแล้วเนี่ย อย่าหันกลับมา เฮ้ย แล้วมึงจะไม่สงสัยคนอื่นเขาอย่างนี้ เอาเถอะ ยังไงก็ตามดราม่านั้นให้จบแค่นั้นก่อน มานี่ มานี่ เอา เดินโดนหน่อยอีบ้า มึงโดนหน่อยก็ได้ เฮ้ย มันเริ่มกระตุกขึ้นว่ะ เฮีย เดี๋ยวใหม่ทุกคน โอเคครับทุกคนเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่อีกรอบนึง นั่นก็แบบ ผมมาทำแทนพี่แชมป์เนาะมาทำแบบเล่นเกมเมอร์แทนพี่ แชมป์หน่อย เพราะรู้สึกว่าพี่แชมป์ดูจะไม่ค่อยลงบ่อยเพราะว่าติด ร้านอยู่ติดน้องชาแนลอยู่เนาะ ก็ อนุญาตแบบเราก็แบบ เดิน สานต่อก่อนก็แล้วกันนะ ไม่ใช่เกมผีนะหมายถึงสานต่อเกมเมอร์นะ ช่วยให้ เฮ้ย โอเคเอาใหม่ครับทุกคน ไอ้เรื่องดราม่าเอาไปลงในอันอื่นเถอะตอน รอเกมผีก่อนแป๊บนึง เฮ้ยแม่ชี แล้วก็จบแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันเป็นคลิปหน้าครับบ๊ายบาย